สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่าเรื่อง ผาแดงนางไอ่ตอนที่ หลังจากตอนที่ ผาแดงนางไอ่เนี่ยได้เสียชีวิตลงหลังจากที่ ด้วยความที่ว่านางไอ่เนี่ยได้ไปกินเนื้อกระรอกด่อนของ พญาพังคีแล้ว พญานาคได้มีการมาถล่มเมือง โดย นางไอ่เนี่ยได้กินเนื้อของกระรอกลงไปแล้ว ทีนี้ก็พญานาคก็เลยตาม ตามฆ่า โดยที่ ท้าวผาแดงเนี่ยได้ขี่ม้าบักสาม ขึ้นควบม้าบักสามเนี่ยแล้วก็เอานางไอ่ขึ้นไป แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไป แต่ก็หนีพญานาคไม่พ้น พญานาคเนี่ยได้ทำการแปลงร่างเป็นขอนไม้ยางใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็ม้าบักสามเนี่ยก็เลยได้กระโดด กระโดดขึ้นไป แต่ขาหลังอ่ะไม่พ้นจึงทำให้นางไอ่เนี่ยตก ตกแล้วก็ทำให้ นางไอ่เนี่ยตายในที่สุด แล้วหลังจาก ที่ตายเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนั้น ผมก็จะมาเล่าในตอนนี้แหละครับ ทีนี้ นาง ผาแดงเนี่ยผาแดงเนี่ยได้ได้กลับมาสู่บ้านเมืองของตัวเอง กลับมาสู่บ้านเมืองของตัวเองแล้วก็ แบบไม่กินกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอะไรแบบนี้จึงเกิด จนล้มป่วยลง พอล้มป่วยลงก็ได้เสียชีวิตลง เนี่ยท้าวผาแดงได้หลังจากนั้นท้าวผาแดงเนี่ยก็ได้ตายเป็นผี ก็ยังมีความอาฆาตต่อพญานาคอยู่ ก็เลยไม่วายพอที่จะให้ มีโอกาสเหมาะดีๆผีผีของผาแดงเนี่ยก็เตรียมไพร่พลนะท่านผู้ชม เตรียมไพร่พล เดินทัพผีไปรบกับพวกพญานาคที่ให้หายแค้นเลย บริเวบริวารของ ผีเนี่ยท้าวผาแดงเนี่ยเป็นแสนๆเดินหน้า เดินเท้าเนี่ยเสียงดังอึกทึกคึกโครม แผ่นดินเนี่ยถล่มเลยนะเข้าเข้าลายล้อมเมืองพญานาคนะท่านผู้ชม เอาไว้อย่างทุกด้านต่างฝ่ายต่างใช้ฤทธิ์เนี่ย สู้กันจนนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะฝ่ายของพ่อศรีสุโธเนี่ย เจ้าเมืองของบาดาลเนี่ยซึ่งแก่ชรา มากแล้วนะก็ไม่อยากต่อ เวรต่อกรรมกันเลยเพราะต้องการที่อยากจะไปเกิดใน ยุคของพระศรีอริยเมตไตร นะนี่นี่คือหลังจากที่ ท้าวผาแดงเนี่ยเมืองหนองหานล่มแล้วเนี่ย ท้าวก็เลยไปปรึกษากับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็เลยจึงเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยโดยให้ทั้งสองฝ่ายมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบนะท่านผู้ชมท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจึงบอกเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นผลของบุพกรรม เนี่ยถึงยอมหรือกรรมเก่าที่ชาติปางก่อนเนี่ยได้ ทำกันมาและทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลที่ก้ำกึ่งซึ่งกันและกัน จึงทำให้ทั้งสองเนี่ยเลิกลา ไม่ต้องมาเข็นฆ่ากันอีก ขอให้มีเมตตาต่อกันนะท่านผู้ชม นี่ผลตอนสุดท้ายต้องให้พระเวสสุวรรณเนี่ยมา เคลียร์และให้ทั้งสองฝ่ายรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรม และให้ และให้มีขันติธรรมต่อไปท้าวผาแดงเนี่ย และพญานาคก็ได้ฟังคำสอนของท้าวเวสสุวรรณก็ กลับมีสติเข้าใจและเหตุผลต่างๆเลยอนุโมทนาสาธุการและเหตุการณ์ร้ายๆจึงยุติลง ประมาณเพียงเท่านี้นะครับผมตอนจบมัน